สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้ เรากลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่องพร้อมเปย์ก็วันนี้เราจะมา react เหมือนเดิม วันนี้เราจะมา react ใครคะ
วันนี้เราจะมา react เต้นกับหยางหยางในเพลง Low Low ค่ะ
โลเย่เป็นเพลงเหมือนเป็น unit unit ที่สองของ WayV เนาะจากที่รู้มาก็
ใช่ sub-unit เนาะ
อืม
เขา unit แรกอะก็คือเป็นคุณกับเสี่ยวจิ้น
ใช่อันนี้เป็น unit ที่สองก็เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลง Low Low กันเลยค่ะ
ไปเล
เย้ไปโอ้ยเต้นเขาหน้าดีมากอะผิวดิ
ย เออตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
เออโอ้ยอยากอยากไม่เห็นเลยแบบนานมากอยากอยาก
มากเลยอะแต่พี่เต้นก็น่ารักเหมือนกัน
ท่าเต้นน่ารักมากแบบเป็นดูโออะตั๋วไปไหนอะไปกวางยา
แต่ฟังยากงยา
โอ้ยอยากอยาก
อุ้ยเท่มากเลยอะ
อุ้ยน่ารักมากได้ยินเสียงร้องอย่างอย่างอะชัดเจน
จริงปกติเราก็ไม่ค่อยได้ยิน
ใช่โอ้ยเพลงติดหูมาก
เออจริงแต่น่ารักอ่ะน่ารักทั้งคู่เลย
เออ เต้นดีมากไม่เคยผิดหวังเลยว่ะโอ้ยคนรวยคนรวย
อุ้ย อุ้ยเท่ดีอุ้ยอุ้ย
รวยรวยคนรวย
ริชริชนะนะ
เสียงอย่างอย่างดีมากอะโบน
อุ้ยพี่อาจใจเย็นยังมันมันยังไม่จบเดี๋ยวกลัวว่ามันจะมีพีคกว่านี้อีก
โอ้ยดูท่านี้ท่านี้ติดหูมากท่อนนี้
จริง ติดหูกันอย่างต่อเนื่อง
เป็นเพลงอังกฤษด้วยนะ
อืม
เหมือนลูกคนรวยปะลูกคนรวยสองคน
Rich Rich ไง
เออ
อุ้ยพาสปอร์ตเบบี้
โอ้ยแบบมันดีอะโอ้ยพี่ขี่หลังพี่เตน <laughs>
แต่กวางยา เอ้ย
อุ้ยเขาชุดดีมากชุดทุกชุดคู่กันดีมาก
Costume ดูดีอ่ะ
เสียงเต้นดีมากอ่ะ
เสียงแบบไม่ทับลายกันอ่ะ
เออ Don't keep my love on the low low <laughs> เพลง
Low Low
เออ โอ้ยพี่เต้นเต้นดีเวอร์ เพลงติดหูมาก โอ
จ้ร
ยน่ารักมาก
ิ งๆ
ทำไมน่ารักจัง
เยอะมากโอ้ย
ดีเวอร์เพลงดีมาก
แบบมันเหมือนเป็นส่วนรวมแห่งความน่ารักแต่ก็เท่อะคืออธิบายไม่ถูกเลยจริงๆรอบ
ใช่
รอบที่แล้วแบบเออพี่เต็นมันก็แบบ รอบที่แล้วเหมือนแบบเรายังปรับอารมณ์ไม่ทันแต่อันนี้ก็เหมือนแบบมีแต่ความน่ารักโอ้ยน่ารักจังเลย
เออ ใช่ใช่ ทั้งเพลงเลยนะแล้วคือแบบเสียงเสียงทุกทั้งสองคนดีมากคือเสียงไม่ว่าจะแรปหรือตอนร้องแบบดีมาก
จริงสองคนนี้ดีเป็นการแบบ mix and match ที่แบบ
เออ
สุดยอด
เหมือนแบบลูอีกับลีออนเนาะเหมือนไหมเหมือนลูอีกับลีออน
perfect อย่าเอาน้องมา อย่าไม่เอาน้อง
น่ารักน้องน่ารัก
โอ้ยแต่น้องน่ารักมากจริงๆเห็นแล้วแบบอยากเลี้ยงแมวอ่ะแต่ว่าแบบเพื่อ
ใช่ เออ แต่พี่รู้สึกว่าเพลงเพลงเพลงดีและติดหูนะที่ฟังเพลง เอส เอ็ม มาติดหูอีกแล้วโอ้เพลงดี
ไม่คือตอนนี้เพลง เอส เอ็ม มันชอบทำให้ติดหูอ่ะ
เออ
ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานด้วยว่าของ Red Velvet อ่ะ
เออ ใช่ก็ติดหูใช่
แบบ
ไม่ไหวไม่รู้จะเอาตรงไหนมาอวยเลยอะ เพลงดี
จริงแล้วแบบที่พี่พี่อันเห็นที่มันขึ้นเครื่องบินใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
ที่มันมีพาสปอร์ต boarding pass อะอย่างเมื่อวานอะมันมีแบบ M A เอ็ม วี teaser ออกมาก่อน
อือหือ
แล้วแบบคนก็เข้าไปคือมันจาก from กวางยา
อ๋อ
to Cosmo
อ๋อ
มันแบบ จะไปไหนอีก
เออ
ครบเลย
เออ แต่เอาเป็นว่าเขาดีนะดีดีแบบทั้งเพลง costume เสียงทุกอย่างคือแบบ อย่างเงี้ย
มันดีจริง ไม่แล้วเหมือนแบบมีคนบอกเรื่อง costume อะสักพักใหญ่แล้วตั้งแต่ที่มันมีรูปออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คือ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่เหมือนใช้แบรนด์ที่แบบ หนึ่งสองเจ็ดเคยใช้อ่ะซึ่งมันแบบเอ๊ะ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็น เอ็น ซี ที สองพันยี่สิบเอ็ดกำลังจะมา
โอ้ ลุ้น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 
ลุ้นจริงอันนี้แต่ว่าก็แบบ
เออ
ถ้ามาอีกเราก็ต้องเสียตังค์อีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้
ดูข้างหลังก่อนสิดูข้างหลังสิคะไม่ที่ไม่พอแล้วไม่ใช่แค่ที่ไม่พอเงินไม่พอ
ใช่ ใช่ เชิงเงินไม่พอแต่ว่าจากที่ฝนพูดเรื่องเปย์เนี่ยใน เอ็ม วี อ่ะดูเขารวยมากนะเหมือนเราแบบ จนกว่าแต่ว่าเราเตรียมเงินเปย์เขา
ไม่ได้หมดรักนะแต่หมดตังค์
เออหมดทางหมดตัวแล้ว
หมดตัวจริงๆพี่อันพูดเลยไม่แบบ ออกมาแบบกันไม่หยุดไม่หย่อนอะ
เออใช่
ตั้งแต่แบบต้นปีทุกคนแบบโอ้กูเสียตังค์อีกแล้วกูเสียตังค์อีกแล้ว
เออเสียใจนะเสียใจอีกแล้วใช่
เออท้อแท้แต่ว่ามันดีจริงแบบทุกครั้งที่
ใช่
เอส เอ็ม ปล่อยออกมาคือไม่มีครั้งไหนที่แบบเออเราติได้จริงๆนะแบบเรื่องคุณภาพเรื่อง เอ็ม วี เรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาสามารถทำได้แบบดีจริงๆอะ
อืม ใช่ใช่และรอบนี้รู้สึกเพลงดีมากคือรู้สึกว่าแบบติดหูเลยฟังครั้งเดียวติดหู เออเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปปั่นวิวก็คือเราจะสลับกันก็คือเพลง Low Low แล้วก็ไป Paint Me Naked แล้วก็ Low Low แล้วก็ Paint Me Naked ต่ออย่างนี้
มันไม่ใช่แค่สองอย่างเดี๋ยวมันมี Red Velvet ด้วยอาขั้นสามเพลงมันจะได้เออมี
เออ ใช่แล้วก็จะปั่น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 วิวกัน เนาะก็วันนี้เนาะเราก็รีบรีบมาแบบพอเพลงออกปุ๊บเราก็รีบแบบมา react เลยเนาะมาเร็วมา
ไม่ไม่แค่รีบมานะพี่อัน
ปุ๊บมา เออ
เราอะพยายามไม่เข้าโซเชียลไม่เข้าอะไรเลยเพื่อป้องกันการ spoil
ต้อง ถูกต้องเรามาดูแบบสดๆเลยมาดูครั้งแรกเนาะก็รู้สึกว่าเพลงเพลงดีมากเพลงนี้เพลงดีมาก
แล้วก็ได้ แล้วก็ได้พบกับความน่ารักของทั้งสองคน
ใช่
น่ารักเหลือเกิน
ก็ ใช่ก็วันนี้เราพบกับความน่ารักไปแล้วแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเขาเรียกอะไรนะจากของ เอส เอ็ม ด้วย เอ็ม วี จริงๆของอย่างอย่างกับเต็นเนาะเพลง Low Low แล้วก็หลังจากนี้พวกเราพรุ่งนี้ดีกว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้พรุ่งนี้เราจะลงคลิปที่ที่เราเคยสัญญาไว้ว่าเราจะพูดเกี่ยวกับการว่ายน้ำของเตนการที่เตนลงไปดำน้ำว่ายน้ำของเตนเราจะลงคลิปวันพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
เย้ คลิปต่อไปแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย